ครับเอาดีแล้วเอาแล้วเอาเออ
ห่วยก็มันขึ้น
หอยมันจมอยู่นี่ไม่ตัวใหญ่บ่
มือบ่แม่น
ฮะ
เบิ่งน่ะเบิ่งให้ดีๆ
หอยคุ้ย นั
เฮ้ย่
น
เฮ้ยออกแล้วบ่
ไปแล้ว
มันไปที่ไหน
ล่ำอีกแล้วล่ำอีกแล้วโอ้ตัวนี้ใหญ่
จะเป็นหยังเอาลาพายไปเอา
สวัสดีครับ ช่วงเช้าครับมื้อนี้ก็มา
มาพอเถา
ยาม
เอาใส่เบ็ด
ลอบยามเบ็ดครับพ่อใหญ่ยอเพิ่นใส่เบ็ดนะมื้อนี้
ใส่เบ็ดน้ำมือนี่
ใส่ลอบครับ นี่ก็
เดี๋ยว
คนดังก็มาครับเนี่ยมาน้อยๆนะครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้ว
หมอน้อยนี่ให้มาน้ำมือ
มาลุ้นมาเบิ่งครับว่าสิสิได้จักโตมื้อนี้ ยามเบ็ด เบ็ดจักหลังนี่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองได้อ้อมบ่
อ้อมหนองเลย
โอ้
อาจจะว่ามัน
สองหลังสามหลังแล้ว
สามหลังก็บ่เห็น
ยังบ่ทันเห็นเลย
ว่าท่านเห็นย่างทั้งเทิงบุญมีอะไร
มันตั้งกับบ่อนเลยค่ะ
มันบ่ใครกินเบ็ด
จังว่า
เอ้ย
ย่างดีๆอะไรจะย่างกำเนี่ย
เอ้ยคอยไปหาใส่อยู่ทางพุ่นป้าอยู่นั่นน่ะคือแล้วบ่พุ่นตัวพุ่น
เอ้
คือยังบ่อนๆอยู่หลังพุ่น
บ่นี่คือว่า โอ้ย
อือ
มันต้องคืออยู่นั่นเขาน้อยกัน
เออมาท่านเห็นพ่อโตอยู่ครับพี่น้อง
พูดพูดพูด
โอ้ตัวพุ่นถือแล้วน่ะ เออ
เดี๋ยวตัวนึงพอใหญ่ไปเบิ่ง
อ่าอ่า
มันใจ
มึง
ตัวใหญ่ตัวน้อย
ย่างทั้งโคกอะไรย่างทั้งโคก
ใจเราก็เป็นป้าอย่าง
ไปเชื่อมเลย
ฮะ แม่นปลาเสียมเนาะ
จะไปยัดขั้นเด็ดอะไรขั้นเด็ดเนี่ยฮะ
อืม
อ่า
อืม
แม่นก็พอหน่อยละคือ
น่ะ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
อาทางสันก็มีปลาคอหน่อยปลาเตียมหน่อยอย่างนั้นแหละ
อ่า
ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งว่าวิธีดียึกๆอยู่นี่
เสือกลีดเลยวันนี้
เสกรีดเลย
เสือกลีดแล้ว
โอ้สงห้อยน้ำคุ้นๆแห้งมันใหญ่อยู่พอเด้นี่
บ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้ กิโลนึงนั่น
เฮ้ย
มันก็สิมีรุ่นนี้แหละ
เอ้ยน้อยก็น้อยกว่าด้วย
ว่า อืม
ผมมีแต่รุ่นรุ่นนี้เราบ่กินเลย เบิ่งพวกเราบ่ควรไปจะใส่เลยเว้ย
เฮ้ย รอบตัวนี้ก็บ่ถือ
ฮะอันนี้มีรอบน้ำบ่นี่
นี่ใส่รอบไว้นี่ก็บ่ถือ งั้นเราจะถือไปก่อนเลย ฮะ
หยิบหยิบหลังแหลกมัน
อยู่หลังแรก
ครั้งแรก
รอหน่อย
เป็นหลังแหลกสิหยิบหยิบ
ไม้แรก
โอ้กินบักอย่างเลิกเลย
นี่จะเดือนกินเลิกแล้ว
เออ
นี่ตัวนี้มันถือหรอ
เบิ่งมึงล่ะ
มันบ่หยืบ
เอาคันเบ็ดไปต่อยเบิ่ง
มันบ่หยืบแล้ว
เอากูวะ
กูบ่ได้มันเสียบแน่นแห้งเออไปต่อย
เห็นแน่นเห็นแน่น ถึกดอกกันถึกดินแล้วเนาะ
โอ้ เฮ็ดเลยนะนี่ เคยปลดได้ทุกการข้อป่ะนี่ โอ้ย
กินเลิก
กินเหล็กแห้ง
ไปดีกว่าคันนี้
ค่อยๆย่างเถอะ
เอาอีกแล้วบ่
ฮะ
ล้างมาล้าง
เออท้าท้า
อ่า มานี่แล้ว
ท้าก่อนท้าก่อน
กำลังมันมองเพิ่งปะหน่อย
พูดอยู่พูดแม่นมีบ่นั่นบ่นี่พุ่น
มันใส่ไปพุ่นแต่มันต้อง
เออ
มันต้องบ่อนซื่อบ่มันเฮ็ดจังได๋
โอ้แต่อันนี้มันคืออีหลี หยืบหยืบไปอยู่
ยืบยืบนะ
อันนั้นนะ
เออ
โอ้ อันนั้นจะต้อง
มาเบิ่งป้ายานี่เราดินอยู่
โอ้
โอ้ปลาเสียม
ลักเสียบน้อย เออเอาโชว์
<laughs> ปลาเสียมน้อย
เออโอ้ลอยอยู่นี่ลอยคักแท้ เออเออเออ
เดี๋ยวลุด <laughs>
เออ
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 ดินขาดเนาะ
ยินคักแท้ว่า
เออตัวนั้นก็
โอ้โห
ถือปะ
บ่ถือ เพราะนี่ก็คักแต่ว่า
อืม
นี่ก็บักยางแม่นเลยดินจุดปุ่นมา
เออ
มาตรฐานเลยพุ่น
เออเบ็ดเบ็ดยัง
เบ็ดเป็ด
เบ็ดใส่เอียนมัน
เบ็ดใส่เอียนเขา ใส่ข้าวหลีดใส่ปุ่นได้บักยางอันนี้เลย อย่าลงลมมาหลายอย่าลงลม อย่าลงไปมันลมแห้ง เสียบบักยาง เพื่อว่า คือว่าบ่ถอดปุ่นเลย ถ้ามันถึงตัวใหญ่มันเคยถอดเบ็ดไปนะ
เออ
ได้เสียบอ่านี่
เสียบ
เอาเถอะ
ครับ
หน่วยในหลังนี่บ่สำคัญเลย
โอ้
ไอ้
มันหลุดเลย
โอ้ย
ประคอนแล้ว
พอหน่อยอีกแล้วนี่ นี่
อืม
เออเออ เออดินเนี่ยเออ อ่ะ โอ้ซึ่งดินแห้ง
นี่ประคอนนี่ครับ
พ่อนี่ก็น้อยแห้งเนาะ
รุ่นนี้แหละ
ดูนี่บ่
รุ่นใหญ่เขาบอกกินเยอะหรอ
เขาทำนี่บ่มันบ่อนนี่
อืมตัวซ้ำนี่แหละ
มันเจ็บเจ็บเจ็บเนาะ
นี่ตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สามบ่ใหญ่ หลายอย่างน้ำต้มเนื้อมันยางยาก
ครับเอาดีแล้วเอาแล้วเออ เอา เออ
หวยก็มันก็ดึงออกยากแกเออ
นั่นโอ้ปลาเสียม
เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เดี๋ยวนี้ก็ได้ปลาเสียมอีกแล้ว
แล้วก็
โอ้ พอปุ่นแล้วตัวน่ะ เดี๋ยวลุดตกลงน้ำเอง
เอาไปจะไปโคกว่านี่ฮะ
วันนี้ก็มาพ่อกับ วันน้อยครับมาล่ามเบ็ดอำเภอใหญ่
โอ้ดีดี
อืม
เที่ยง
มันกินแล้วก็ลึกกว่านี้
หืม
บ่เลิกดอก อ่าเทือตัวนี้วะนี่
โอ้โห
โอ้
เสียมมันกินมาเล็กกว่านั้นเนาะ
เปิด
เออคันใหญ่คือปีกไก่เขาเนาะปีกไก่ให้ปีกก่อน
เปิด ไปก่อน
โอ้มีแต่ซ้ำแขนแหละ
โอ้โหแล้วงานแม่นน่ะ
อันแม่นี่เหรอนั่น
ได้สี่ตัวห้าตัวแล้วมัน
เจ็ดสี่
สี่ตัวแล้ว
ตัวประคอสองประเคียนสอง
ได้
เอาเป็นไงพ่อใหญ่
มันจังได้อุ้มมันกระติดมันนั่นอยู่แล้วอ่ะ
เออ โอ้ปลาคอใหญ่
เอาคนน้อย
โอ้มันดิ้นวะ เออโอ้
อันน้อยกันหน่อยนี่มึง
อืม
เอาคืนเอาคืน
หลังมือเลยอ่ะ
ล่างแล้วก็เอาคืน
หลังมือน่ะ
เอามานี่ กินเลิกบ่นี่
กินเล็กน้อย
เบิ่งตรงแล้วสิเลิกกัน
ฮะ
เลิก
เลิกเนาะโอ้พี่เตือนกินเลิกแล้ว
เอาบ่เลิกมันก็เกาะข้างปากนั่นแหละ
เอาว่าขึ้นโคกไว้
อืม
พอเฒ่าพูดให้
<laughs> ปากก็ซ้ำ
เออมื้อนี้ก็ได้หลายตัวต้น
มันมัน
เอาถือเบ็ดมึงบ่ได้
มันมันขนลุกมัน
ลาถือเบ็ดให้หนู
ตอนซื้อรอบนั่นก็ได้หลายอยู่
โอ้มันจะกินเล็กๆมันน้อยๆแม่นี่แม่
ผมก็
ครับ
รอบเป็นยังคือไปถือเลยวะ
เพราะท่านยามนี่หรอก หาไปซ้อมมึงหลอกวะ โอ้ กินแบบปลดบ่ได้เลยมัน
อืมมันกินเลิกแล้ว
พุ่น
ไม่ออกโคมันหลังหลาย
แต่ก็กันเบ็ดใหญ่ที่ก็ปลดง่ายอยู่
เออ
ไอ้นี่รอบบ่นี่
รอบ
รอบไม้ใส่ไม้บ่นี่
ไปไหม
เบิ่ง
ลาถือเบ็ดให้เฮียเบ็ดเด้อ
แต่มันเอาเขาอุ้มบอกว่าตกหัวเลยได้ว่ามันถือ
เออ
เอาเขาอุ้มนี่มันทันทีแล้วมันรูปนี่แบบ
รอบก็บ่ถือดอกบ่เปียก
อ่ามาแล้วถึกอีกแล้วนี่
เออ
เออ
ติดบอกโค
เออ
เออมีแต่วัยรุ่นเลย
นี่แต่ วัยรุ่นมันกินเลิกสำนะ
มีแต่วัยรุ่น
โอ้
วัยรุ่นกินจน
กินจะปลดอันบ่ได้มันจะปลดตายเลย
นี่ ทำนี่แหละมันลังดื้อป่าน
โอ้ยเด็กก็ดื้อน้อยโพด
<laughs> ดื้อหน่อย ลังดื้อกินเหยื่อ
เออกำลังญาติเมียดีๆ
เออ
แล้วหมู่นี่บ่มันบ่อนวะ
รุ่นนี้แหละกันล็อกทาง
มันบ่อนเราขังเจ็บเจ็บเจ็บ
เออเออเออจับมือเนี่ยแหละกระถางใหญ่พูนบนกลาง
รุ่น นี่ก็รุ่นอาลานแล้วนี่
เวลาแล้วหมู่ญาติเขา
เออ
กินดีๆที่นี่
มูเนี่ยนะพูนเขาคือต้นหน่อยก็เขาหน่อย
อันนี้แม่มันไฟโจ้อันนี้นี่คันเบ็ดตัวนี้
โว้
ไป
ห้อยมันจมอยู่นี่แม่ตัวใหญ่บ่
มือโบแมน
ฮะ
เบิ้งนะเบิ้งให้ดีๆ
หัวคุ้ย
โอ้
ฮะ
เหี้ย มันหลุดจังได
มันหลุดบ่นี่
เออนี่
หลุด
แม่น
อืม
โอ้มาเกาะอยู่ข้างเทิงนี่ต้น
โอ้มันอย่า
พอเบ็ด
อุ้ย
ห้อยเบ็ดจมเลยนี่
ไม่เบ็ดจมใจจังหัวมา
คันเบ็ด หลุดแล้ว
อู้นะสิอันใหญ่
อันใหญ่นี่
ใหญ่กินบ่ติด
กินบ่ติด บ่
กินมาติด
อ่า
อ่าจอหน่อยกินติดดีแท้
เรา กินมาติดหมอเลยสบาย
ถือเบ็ดถือเบ็ดดีๆได้บ่
นี่
เราเฮ็ดใส่ไม้หมดนี่
เกี่ยวเลย โหที่นี่
ถ้ามันถือมันต้องหยาฟู
ฟังไร
นี่ก็รอบรอบถึงกับอะไรบ่มี
เราบ่มีเลย
บ่เขาเลยมื้อนี้รอบ งั้นถืออีกเหรอ ล่างนั่น นั่นอู้ถืออีกเดือน
โอ้ยแล้ว
โอ้
ตาดีๆโอ้
เออ
ยังมีแต่มือ
เฮ้ย
นั่น <laughs> หลุดแล้ว
คนลุกไปตอนหนาพ่อตาเลย
เออหลุดต่อหน้าเลยเหรอ
มามามา
เออมือล่างมาเอาไหมเนาะ
มาแก้มือไหม
เออ
อาจอหน่อย
อีหยังวะมันก็รูป
มันกินบ่เลิกคือ
หลุด
กิน
หมู
เออมันติดบ่กิน
มันเลิก
ติดบ่เลิก
บ่เลิกนะ
เออแต่เป็นไอ้ไงมันเป็นกินแบบติดขางได้เนาะหมูนี่มันกินนั่นได้ มันก็กินได้แหละ เนี่ยกินแล้วคือเลยหมูเนี่ย เออปล่อยมัน
อะไรถือเบ็ดใหญ่เฮียเบ็ดได้กี่ข้านน้ำเอาขึ้น
ไอ้เหี้ยนักก็นัก
เจ็บ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอตัดสิมัดให้ โอ้ลมยางยาก นี่มันที่เหรอ นี่หยัง
มามามา
มายกเบ้อไป
เอาละ
ครับ ไปมาก็ถืออ่ะ
น้ำติ้งอีหลี
โล
โอ้ นี่มัน
มันก็ตื่นแล้วก็
ก็ตื่นแล้วหรือเปล่า
ไปเกี่ยวคำ
เปียกอ๋อ
บ่เปลี่ยนแต่ว่าเห็นมันติ้งๆคือเตานี่แหละ โอ้ย
ไปอ่ะ ปลาบูตัว
ปลาบู
ยังเอียน
เปียก จากโคตรใหญ่ที่นี่
เย่
งู
เย่
มันมันมันจะมาต่อกับบู
โอ้
งูยัง
ติ้ง
อันนี้แหละนั่นติ่งติ่ง
งูยัง
เออน่าติ้งตัวนี้แหละ
งู
งูยังงูยัง
งูอันนั้นติ้งงูอันนี้อะไรที่
นั่นนั่นออกไปแล้ว
เฮ้ยออกแล้วบ่
เฮ้ยออกแล้วบ่ไปแล้วมันไปที่ไหน ออกไปมัน
อุ้ย
ตัวทางงาดิ
พวกแห่งญาติ
งารอบเลยก็สู้เนาะ
โอ้มันออกนี่นะกะ
โอ้คือบอกกำหัวหน่อย
เฮ้ยไปกำจะได้เว้ย มันนี่เห็นน้ำติ้งๆกัน
อืม
โอ้มันจะมาลำมาบูบ่วะ
อาอาบูผัด ตายกัน
โอ้ได้
เบิ่ง
ป้าพี่อายตอน
ปลาพี่อ้ายตัวหนึ่งนี่
อืม
มันบ่มีห้อยแผลนะ
บ่กัด
บ่กัดอ่ะ
มันโหดตาย
มันบอกกัดมันตัวใหญ่กว่าเด้
อืม มันก็เป็น เดี๋ยวก้อนก็ได้
มันส่งเรานะที่กำลังหาของใคร
เดี๋ยวก้อนนั่นน่ะกิโลสามแล้วอยู่นี่ มันก็น่าสิมีอีกนะมันก็น้อยๆเอง บ้า
หนังมันมอยบันนี้เลยนะวะ
น้ำน้อยซะนี่วะ
นั่น
เขาเลิกแล้วมันเลิกถ่วมหัว
บู โอ้ยงูมันเห็ดติ๊งๆเนาะ
เอองูแหละ
งูมันเห็ดติ๊งๆ
ทำไหวไปไหวมา
หมดเนี่ยครบผิด
กลางทะเล กว้างใหญ่
ไปแล้ว ไปยังไปย่ามเบ็ดต่อยังอยู่หลายหลัง
ไอพี่ พี่ใหญ่เราโก เอื้อพี่ใหญ่ตกไปเดียวพี่ใหญ่นอนเองแมงเลย
สาม สี่ห้า หกเจ็ด
เก็บตัว
เดี๋ยว เก็บปลาเบ็ดได้แปดโต้
เปียโต เก่าโตกับปลาหลอบ
เก่ากับปลาบู เก่ากับปลาหลอบ <laughs> เออ
อุ้ยป้าพี่จะทำแปดโต้แน่
เออ ถ้ามันยังจะแปดโต้กิโล สองโตกิโลก็ได้สี่โลคนนี้
มันมัน แล้วมันตัวละกิโลเลยดิ
แปดโลคนนี้เนาะ
โอ้ได้เลยเพราะว่าแต่เสือกมันคงอ่ะนี่
เออเสียติ๊งๆน้อยๆคน
อืมได้แล้วครับปลาค่อยใหญ่
เออ
อืมมีแต่รุ่นใหญ่ๆเลยมัน
<laughs>
เออ
มันกินเล็กทำนะนี่น้อยๆนี่ไหม
อืม นี่นี่ปลาคอน้องยาวมีซ้ำนี่แหละ
อืม
น่าจะได้จุดตัวนะ
เดี๋ยว
ป้าปีนี้เฮ้ยปีได้เนาะ
ป้าบางป้ายอยู่ไหนบางป้าบางต้น แต่ว่าป้าป้าพี่ใกล้มันต้องใหญ่นะ
เออใหญ่เหรอ
อะไรจะไปยางดูต้ม ปุ่นกินเล็กซ้ำปุ่น
มัน
เกาะกลางอันนี้เลยนี่ บ่เหลือดอกนี่
โอ้ย
ครับอันนี้ก็ยามรอบกับมานมานครับ มีแต่รุ่นใหญ่
จะรุ่นใหญ่เลยมื้อนี้
โอ้ไม่ได้ลืมมันต้นนั้นเขาไว้นะ
ครับ ปีนี้ก็ฝนก็ บ่ค่อยดีแล้วครับฝนแรงอีกเบิ่งน้ำบก
น้ำบกแห้ง
บักแห้งเลยครับ
น้ำมันบกแห้งแล้ว
ครับอันนี้เป็นปีที่สี่แล้ว ที่มันแรงแรงมาแห้งนี่ครับ
เออปีนั้นก็น้ำบกจนกู้รอบนี้
อู้เออ
ปีนี้คักกว่าปีนั้นอีก
ปีนี้ก็สิคักกว่าปีกายอีกกว่านั้น
โอ้คักกว่าแห้ง
ปีกายน้ำยังฝุ่นเยอะยังหลาย
เอาไปใกล้ใส่วางหันนั่น กู้นี้ อันนี้ยังลงมาครึ่งต่อครึ่ง
ว้าวโอ้
เนี่ย
แรงแห้งอีหลีครับเฮ็ดจังไดน้อ
ป้าเมื่อกี้แม่ต้องกินอ่ะ
มันแรงคักแรงแน่
ป้าหน่อยไหมของคนพากันกระโดดน้ำ
เออ
แรงมาสามปีสี่ปีนี่แหละ ที่บ่อุดมสมบูรณ์ดอก
แต่ว่าน้องนี่มันแห้งมาสามสี่ปีนี่
เออสี่เข้าสี่ปีนี่แหละ
คันว่าปีนี้บ่น้ำบ่เต็มหนองนี่ก็
ปีหน้าเฮ็ดจังไดอ่ะแห้ง
มันต้องสูบน้ำซี่เข้ามาอีก
แรงก็ได้แรงคักแท้เนาะอำเภอสตึก
เนี่ยมันพี่ใกล้ผลใส่อยู่ขั้นแท้นั่นละใหญ่รอบนี้
เออ
หน้าฝน
หน้าฝนแท้ๆนี่ยัง
วันนี้ที่นี่
แห้ง ไอ้แล้ววะ ลำอีกแล้วลำอีกแล้วโอ้ตัวนี้ไง
เอาขึ้นเอาขึ้น
วันนี้
เออ
เออ น้อยสิก็ดุคือกัน
มันนี่ไงกลัวมูตัวที่แล้วอยู่นี่ของกูนี่
ฮะใหญ่กว่าหมูบ่
นี่กลัววะนี่
ฮะ กิน
มันพ่อกันบ่
กินเลิกก่อน
ปลดเป็นบ่
กิน
เออล่ะปลดได้บ่
หมอกินบักเลิกเลยตัว
ให้บักเล็กเลย
บูเลิกเลิก เลยก็ว่าป้าบุญมันกินปั๊บขึ้นปึ๊บเลย
เนี่ย กิตโลยมันกินเลิกอยู่แล้ว
เออ พูดไหม ปลด
กินไปเลย
ว่าขีจะลอย
เอาเบ็ดขึ้นมาเออเบ็ดขึ้นมาละ โอ้ยกินก็กินเล็กโพดหน่อยๆ
กินเลิกแล้วกินเลิกเลย
พูด มันเคยนี่มันก็
อ้าย
ดึงขาดขึ้นมาหมดที
หนีดีกว่ากัน
ตายเอเลด ยังไงคันเบ็ดนี่ก็มันจะหัก เบ็ดกับพวกยาง เบ็ดกำลังลงทีแรกได้ได้หมดนี่
ฮะ
กำลังลงเที่ยวแรกได้เบ็ดนี่
อืม เบ็ดเบ็ดไม้เลยวัน
เบ็ดใหม่กำลังลงเที่ยวแรกเลย
เฮ้ย
ให้ถืออีกป่ะ
บ่แม่นครับ
คนเห็นหน่อยเห็นค่า โอ้
อืม
ฮะ
เป็นไงอะบ่เจอ
บ่ถึก
เอียนขึ้นไป
เฮ้ยก็ยังห้อยเกี่ยว
หมอไปเกี่ยวอุ้มยางดีเลยเด้อกู
มาเอียนสิ
มันขัดปากดิ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ถอดไปเลยเออถอดหมดหลังสุดท้าย
ถอด
เอาแหวนกันลง
ถอดออกไปจะดึงยังไง
เอีย
เออ สุดท้ายนะหลังสุดท้ายนะ มาพอเท้าล่างเบ็ดว่าไอ้จิตจะรวย
ดัง
โอ้ยเหงื่อยัง
ยังอาการนี่
ตัวยังว่า รวยไป
ไปดึงนะ
เออมาดู เป็นตาญาณเลยครับโม เป็นตาญาณปลามันกินลงไปได้ยังไงเป็นตาญาณบอลเนี่ย
เมียมันเนาะ
เออเจ็บเลยเจ็บขาไม่ยาวหรอนี่ มัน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  ยักโตกันอยู่กู
เออนับเคลียร์ออกสิไหมเออ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัวละต้น
เจ็ดป้าสิบเอ็ดโตกู
อืม
สิบโตได้จากเบ็ด
โอ้โห
อีกโตหนึ่งหลายรอบ
แต่มาจากรอบ
แต่มาจากรอบมีงูสุดที่รักอยู่นำ
โอ้ได้หลายตัวเนี่ย กันตัวใหญ่ๆจักหน่อยหนูเครื่องกระสังแม่นล่ะ
โอ้ตัวใหญ่นี่ก็สองสะ ปลาได้สิบกว่าตัวป่ะนี่
แต่เบิ่งมา ไปยังป่าหนองมันเหลือแต่ป่าบูรุมนี่
อืม ปลาใหญ่มันหมดแล้วบ่
เห็นแต่กันหมักปลาเสียมแม่นี่แม่ แม่ใครเลย
จังหวะใจผม
แม่ใคร
ปลาเสียมมันน่าสิกินให้นี่ มันเป็นจังไดวะ
ปลาเสียม
ใส่ตื่นบ่วะ
อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่แม่นดอก ปลาเสียมมันก็ขึ้นขึ้นตื้นๆ
ขึ้นตื่นคือกันเนาะ
อืม
มันก็ขึ้นกินตื่นแล้วก็อู้แต่พอเบิ่งปลาเสียมแม่นี่แม่
ครับมื้อนี้ก็ยามเบ็ด
ครับ
ก็ยามเบ็ดยามรอบกันแล้วนะครับพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปครับรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วมื้อน่ะบ่ไปเลาะมันดอกมันบ่ถือมันสวยเลย บ้านนี่ ครับครับพี่น้อง บ่หมานมื้อสักทีบ่หมาน